เฮ้ย
กูจะบินไปเนี่ยกูจะบินไปเนี่ยเมทานอมมันได้แล้วเนี่ย
เออว่ะ
หนูบินเด้อไม่เอาหนูก็บิน
ตรงนั้นที่เราคุยอ่ะ
แต่ตอนเนี้ย
คุณลุงหายอีกแล้วเหรอ
เปล่าหนูตามหาลุง
มา
ครับ
ว่าไงลูก
หิวนม
เราหลงแล้ว
หนูน่าจะไม่ได้กินนมแหละถ้า
หนูก็น่าจะเป็นคนดัง
เรียวใช่ไหมพอเริ่มจากปาก
มา คุณยูนะใช่ไหมคะที่
ใช่ค่ะ
เต็มๆก็พี่สิงโต
โอเค
เอง
เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวรอนักข่าวโอริโอ
ไม่พูด
ทุกคนใครจะทำข่าวมานะคะอยู่ที่
หนูจะเป็นคนดังแล้วหนูจะดังแล้วลุงหนูมีนักข่าวมาสัมภาษณ์
ฮะ
โอ้อันนาหนีไอ้อันนาว่างั้นดีอาหลีหนีไป
ตรงที่
หนีไปไกลเลย
เคียวสวยยืนนะคะ
หนูจะดังแล้ว
แต่น่าจะขยุมหัวลีอานะ
ขยุมหัว อะไรอ่ะพี่จะจีบอีกแล้วเหรอฮะ
พี่ไม่จีบหรอกหลักกิโลอ่ะ
หลักกิโลก็ยังจะน่ารักก็ยัง
อุ้ยร้องเพราะว่ะคน
แต่มันก็เป็นเส้นทางที่บอก
แป๊บนึงนะขอบริจาคเงินก่อน
พี่จีบ
ให้เลยชอบ
เข้าใจ ว่าใจที่จริงของเธอต้องการสิ่งไหน
คุณครับมานี่ครับ
ครับ
มาฟังเพลงครับมาฟังเพลง
อ๋อเมื่อกี้ให้ไปแล้ว 2,000 ครับ
อุ้ยแจมโอเคครับไปได้ครับไปได้
ไปได้ครับ
หนูจะลืมหนูต้องหาแล้วว่าหาหน้ากากใช่ไหม
มาทำข่าวคุณยูนะตาม
หนูก็น่าจะเป็นคนดัง แค่นั้นแหละไม่พูดเยอะ
โอ้ยเพราะจังเลยอ่ะ
หมายถึงเพลงเหรอครับ
อ๋อใช่อะไรวะโอ้ มา ตั้งตรงไหนดีตรงไหนดี
พี่ด้าเราไปเปลี่ยนเสื้อไหม
อันนี้สัมภาษณ์เรื่องอะไรเหรอครับ
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์เรื่องที่ตามหาจุนลุงครับเอาตรงไหนดีเอาวิว
โอ้แพนด้ายืมรถหน่อยนะ
ใต้ต้นไม้ตรงนี้ โอเคอ่ะเดี๋ยวโอถ่ายรูปด้วยนะ โอเค
หนูก็น่าจะเป็นคนดังแล้วลุง
พี่ขอถือไมค์แป๊บ
ใช่ทุกคนไปโถมช่อง อันนี้หน่อยนะ
เขาตามหาคุณลุงเหรอ
ใช่ค่ะตามหาคนหายค่ะ จุนลุงของคุณยูนะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคท่านี้แหละฮะเซตดีฮะเดี๋ยวอาจจะต้องขออนุญาตขอรูป ที่คุณยูนะเป็นคนวาดด้วยได้ไหมคะอันนั้นใช่ไหม
ได้ครับได้ครับหนูวาดเองกับมือหนูใช้โปรแกรมเพนท์วาด
โอ้โหสวยมากครับ
สวัสดีค่ะพี่ของแม่
โอเคครับ ตั้งกล้องเลยนะคะ โอ้นับได้เลยครับ
สักครู่นะครับโอเคครับ3 2 1 record ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ KK New เราก็ได้ทราบข่าวจากทางติดเทรนด์นะคะ ว่าตอนนี้คุณยูนะตามหาคนหายอยู่ สวัสดีค่ะคุณยูนะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยคุณยูนะเสียงไม่ดีเลย ไม่ทราบว่าคุณยูนะตามหาใครอยู่เหรอคะ
ตามหาคุณลุงครับลุงหนูชื่อพาโบ
อ๋อ อุ้ย อ๋อคุณพาโบ บอสเคียวสวยหรือเปล่าคะ
ถูกครับ แต่
อ๋อแล้วไม่ทราบว่าคุณลุงหายไปกี่วันแล้วคะ
หายไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ หนูไปแจ้งความไปแล้ว
อืม
แต่ก็ยังไม่เจอตัว
อ่าแล้ว สักครู่นะคะไม่แล้วไม่เห็นคุณลุงเลยเหรอคะหรือว่าพอจะมี message อะไรจาก ใครมาบ้างไหมคะแบบ
เห็นครับแต่ว่าลุงไม่สนใจ
อืมแล้วได้เบาะแสอะไรบ้างไหมคะตอนที่ไปแจ้งความ
ไม่ได้เลยครับ เจ้าหน้าที่ก็ไม่เจอ เขาบอกว่าถ้าเจอจะติดต่อมา
อืม โอ้โหนี่ไม่เจอมากี่วันแล้วนะคะขอโทษที
ตั้งแต่เมื่อวานครับ
อ๋อ โอเคครับแล้วคุณลุงได้ทิ้งข้อความอะไรไปให้บ้างไหมคะหรือว่าหายไปเลย
ไม่ทิ้งเลยครับคุณลุงทักไปเป็นสิบสิบข้อความก็ไม่
โอ้ย
ตอบ
คุณลุงเขาโดนลักพาตัวหรือเปล่าคะเนี่ย
อืม
หรือว่าเขาแบบ ไม่สบายหรือเปล่า
ไม่รู
แบบว่าไปอยู่โรงพยาบาลหรือเปล่าแล้วเราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
้ ลุงน่าจะงอนหนู
เอ้า งอนอะไรกันคะเนี่ยมีเรื่องอะไรที่งอนกันหรือเปล่า
คือเนื่องจากว่าเมื่อวานคนในแก๊งเคียวสวยคนหนึ่งเขาใส่ชุดบิกินี่แล้วหนูก็อยากจะใส่มั่ง หนูก็เลยไปใส่ ทีนี้หนูกลับมานามาลุงก็ต่อยหนูไปสองสามหมัดแล้วก็ถามว่าแต่งตัวอะไรเนี่ย แล้วก็ขับรถออกมาเลย
เฮ้ยแล้วตั้งแต่ตอนนั้นก็คือไม่ได้คุยกันเลยเหรอคะ
ไม่ได้คุยเลยค่ะ
อืมอย่าเสียใจเลยนะคะชุดบิกินี่มันเป็นชุดปกติที่พวกเราสาวๆใส่กันเดี๋ยวคุณลุงก็คงเข้าใจครับ อืมโอ้โอนะ
ขออนุญาตสอบถามฮะขออนุญาตสอบถามฮะ
เดี๋ยว
ครับ
ครับถามเลยฮะ
แล้วสิ่งที่พี่ยูนะเห็นคุณลุงครั้งสุดท้ายคือตอนไหนอะฮะเห็นครั้งสุดท้ายตอนไหนอะ
ที่อาดอบครับ
อ่าที่ AirDrop
นอกนั้น
อ๋อ AirDrop ตีหนึ่งไหมคะ
ใช่ครับ
อาจอชีอ่ะ
นอกนั้น
โอ้ก็
อาจอชี
แล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกัน
โอเคฮะ
เหมือนแบบโหยหาไปก็ไม่ ได้คุยไม่ได้เจอ
อืม โอเคครับอ๋อได้ฮะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวทางเราจะช่วยลงประกาศตามหาคนหายให้นะคะ
ขอบคุณครับบอกหนูฝากบอกด้วยนะครับว่าหนูรักลุง
โอเคครับงั้นเดี๋ยวรบกวนขอเบอร์ติดต่อของคุณยูนะหน่อยนะคะ
97713ครับ
รบกวนขอรูปที่พี่นะสเก็ตได้ไหมครับอันนี้อาจจะได้เอาไปใส่ในข่าวนะครับ
ให้ส่งไปทางไหนครับ
ส่งให้พี่คารินได้เลยครับ
เบอร์อะไรครับ การแสดง10 กะโหลก ฮัลโหล
แล้วพี่คารินอยู่ไหมฮะฮัลโหล
ฮัลโหล
งั้นเข้าเบอร์ผมก็ได้ฮะ13361
อ่ะ
เบอร์ใครนะสรุป
พี่คารินเบอร์อะไรครับบอกพี่นะหน่อยครับ แล้วผมคุยกับใครอะฮัลโหล
ได้76933ครับ แล้วก็เดี๋ยวรบกวนส่งให้ในนิตยสารได้ไหมคะลินจุดไว้ในห้องจุดแล้วครับ โอเค โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตนำภาพนี้ไปประกอบในข่าวนะคะ
เออโหนักข่าวสวยมาก
โอเคครับ
โหรูปนักข่าวโอซีสวยมาก
งั้นเดี๋ยวจะขออนุญาตประกาศ หัวข้อประมาณว่าคุณยูนะตามหาจุนลุงนะคะที่หายไปประมาณ2 วันแล้วนะ ได้ครับแล้วก็เนื้อข่าวจะเป็นประมาณ ถ้าใครพบเห็นเบาะแสจุนลุงให้ติดต่อที่เบอร์คุณยูนะนะ โอเคครับถ้างั้นวันนี้ก็ขอบคุณคุณยูนะมากครับที่ให้พวกเรามาทำข่าวนะคะขอบคุณครับ ไม่ต้องเสียใจนะถ้ายังไงถ้าเราได้ข่าวยังไงเราจะรีบติดต่อคุณยูนะกลับมานะคะ
ขอบคุณมากครับหนูกันด้วยเนื้อครั้งนี้
ไม่เป็นไรครับโอ้กอดกอดฮะ
พี่คารินให้ค่าข่าวพี่ยูนะยังครับ
ยังเลยครับกระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋าอะไรครับเดี๋ยวให้
มีด้วยเหรอครับ
ไม่ไม่ผมมีของให้อยู่
ไม่เป็นไรกันนะครับ
ไม่เป็นไรครับให้ข่าวต้องได้ข่าวครับให้ข่าวต้องได้ค่าข่าวครับกระเป๋าอะไรครับ
372ครับ
เอาส้มตำเหรอจานหนึ่งเหรอนึกว่าได้ตังค์
ไม่ครับพี่รินกลับมาเดี๋ยว
ขอบคุณนะยูนะเดี๋ยวยังไงจะประกาศให้นะ
ขอบคุณครับ
ครับแล้วเจอกันจ้า โอเคถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวโอ้ส่งในห้องดิบนะ
ได้ครับ
การละครหนูเป็นไง
ลุงรู้ลุงด่าหนูแน่
ใครอีกนะทำไมคนเยอะจัง
เดี๋ยวนะแล้วปาร์ตี้เราไปวันไหน
คืนนี้เดี๋ยวนั่งหามอดกัน
ฮะ
คืนนี้
คืนนี้เลยเหรอ
คืนนี้เลย
โดนเป่าอะไร
คืนนี้เลย
คืนนี้นั่งหามอด
232ค่ะ
ลงวินโดว์ใหม่ขอโหลดกลับมาก่อน